อยู่ในช่องเกณิกาก้อนทองนะคะ ตอนนี้นะคะพ่อไปเข้าห้องน้ำเลยเดี๋ยวเราพ่อกลับมาก่อนนะ ตอนนี้หนูอยู่ที่บางบอนนะคะ ตลาดบางบอนเลย รอบสิหนูอยู่คนเดียวไม่มีใครเลยนะ ที่ที่ว่าพี่ๆไม่เชื่อหรือว่าทุกคนไม่เชื่อนะก็ดูเอาเองบอกขับรถไม่มีค่ะ แล้วก็ตรงที่วันนี้ก็ไม่มีนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันเลยค่ะ มันจะมีคนอยู่หรือเปล่า มีแต่กระมัง <laughs> ไม่มีคนเลย อันนี้แม่หนูเองนะคะ อันนี้แม่ของหนูนะมันไม่มีคนเลยสักคนหนึ่งเลยเขาอยู่คนเดียวค่ะ แล้วอันนี้ก็ได้นะคะ เราก็จะมา ช่วยหนูขอกลับกล้องก่อนแป๊บหนึ่งเลยนะ จะกลับกล้องยังไงดีล่ะ เราลืมกลับกล้องแล้วล่ะทำยังไงดีล่ะ เราก็จะ เราก็เลยจะบอกให้ทุกคนดู ดูเลยข้างบรรยากาศข้างนอกเลยนะคะ เห็นไหม แล้วข้างนอกมันเป็นยังไง มาก เลยนะคะ จับโจรให้ด้วยนะเผื่อมีโจรอยู่นะคะ เห็นหนูไหมเอ่ยเห็นหนูไหมเอ่ยอยู่ในกระจก เอาไม่เห็นเลยมั้ง <laughs> นี่เลยนะคะ เราก็จะแบบว่า ตรงนี้จะเป็นบางบอนนะคะใครช่วยจับโจรหน่อยได้ไหมช่วงนี้มีโจรหลายเยอะนะคะ นี่ดูเลยดูเลยดูเลย เอ่อ ทำยังไงดี <laughs> เราก็คือว่าพี่แบบ เห็นหรือเปล่าว่ามีใครอยู่หรือเปล่านะคะ อ่ะก็คือว่าพ่อมาแล้วแต่พ่อยังไม่มา พ่อไปเข้าห้องน้ำนานจังเลย ห้องน้ำก็อยู่ข้างหน้าค่ะทุกคน หรือว่าต้อง ใช่ตรงนั้นหรือเปล่าไม่ใช่เลยนะคะทุกคนเราดูสิ เราดูเลยเจ๋งมากเลยอุ้ยอุ้ยโทรศัพท์เกือบตกเกือบโดนพ่อด่าเลย เรานะคะก็ต้องมารอเป็นด้วยกันเลยนะคะ เนี่ยฟันหนูหลุดไปแล้วสองข้างแต่อันนี้มันเกิดแล้วแต่ดู ที่ว่าฟันขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวหนูจะมาถ่ายให้ใหม่เลยนะคะตอนนี้หนูอ้วนมากเลย <laughs> มีเหนียงด้วยพรุ่งนี้จะลดน้ำหนักกันนะคะ ว่าหนูจะลดได้ประมาณกี่ไหนประมาณไหนนะคะ เราก็จะไปลดน้ำหนักพรุ่งนี้กันเลยนะคะพอลดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะถ่ายใหม่เลยนะคะทุกคนแต่เราจะถ่ายเช้ามาก ประมาณแบบไม่ค่อยเช้าเท่าไหร่เที่ยงเที่ยงบ่ายๆนั่นแหละค่ะ เราไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายหรือเปล่าเพราะว่าเรามีงานอยู่งานหนึ่งคือการบ้านนั่นเองนะคะ สงสัยทำไม เพราะว่าปิดเทอมแล้วทำไมการบ้านนะคะ เพราะว่าการบ้านอาจจะแบบ ไม่มีเวลาในการมาถ่ายเลย เพราะว่า กว่าจะตื่นมาเนี่ยตื่นสิบเอ็ดโมงค่ะ คิดว่าจะถ่ายได้หรือเปล่า เอิมพ่อหายไปไหนแล้วนี่เราหาพ่อไม่เจอเลยนะคะ แต่เราให้ดูรอบๆรอบๆคือหน้าวันเดียวน่ากลัวมาก เพราะว่าเรากลัวโจรนั่นแหละค่ะ ที่ว่ามีโจรอ่ะ เราจะวางโทรศัพท์ข้างนี้เอาไว้พอพ่อเข้ามาน่ะ พ่อก็จะเห็นว่าเราอยู่ตรงนี้ พ่อจะได้ดูว่าเราโดนใครจับไป ถูกไหมทุกคนน่ะต้องฉลาดมากแต่ว่า เอ่อช่วยกดติดตามหนูได้ไหมหนูขอบอกช่วยกดติดตามหนูได้ไหมนะคะ เดี๋ยว พี่กดติดตามได้ถึงเยอะแล้วอ่ะ หนูก็จะมาบอกตอนตัวว่าหนูสวยหรือเปล่า หนูอยากเป็น YouTube ช่องดังมาก แต่ตอนนี้อ่านนานแล้วนะคะ พ่อหายไปไหนนานมาก ก็ ที่ว่าใครกดติดตามหนู ก็สวยน่ารักทั้งหล่อกันหมดเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากที่กดติดตามหนูเลยนะคะ แล้วขอวันนี้นะคะ ขอแค่นี้ก่อนเลยนะคะรอหนูขอแล้วพ่อกลับมาก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ